พ่อใหญ่บ่มาบ่มื้อนี้ บ่มีหยังมาให้เฮ็ดบ่วะ มื้อนี้มีแต่อูเห็ด มันสิอิ่มบ่ฮึ คือทรงบ่แล้วแท้ ไปส่องเบิ่งก่อนนะ เผื่อได้แนวเฮ็ดกิน อื้อ อืม แซ่บ อืม เพื่อข้าวสิสุก พ่อใหญ่บ่มาบ่มื้อนี้ บ่มีหยังมาให้เฮ็ดบ่วะ มื้อนี้มีแต่อูเห็ด มันสิอิ่มบ่ฮึ คือทรงบ่แล้วแท้ ไปส่องเบิ่งก่อนนะ เผื่อได้แนวเฮ็ดกิน อื้อ ดอกไม้ก็งามคักพ่อใหญ่ โอ้ย ปลูกหยังก็งาม อยู่เรือน พ่อใหญ่
ว่าแนวใดแม่ใหญ่มาหยังอีก
โอ้ยบ่เห็นเจ้าไปเฮือนข่อยก็เลยมา
มาจัง
บ่ได้หยังไปให้ข่อยเฮ็ดบ่มื้อนี้
ข้อยว่าสิเข้าสวนแหละแม่ใหญ่ เอ้า ก็สร้างกะ
พี่สัง
จิหล่อ
โอ้
หรือจิโปม
ไปก้านบ่หรือไปขุด
ไปก้านมื้อคืนนี่ ฝากเจ้าไปป่นให้กินแหน่เด้อ
โอ้ ป่นจิหล่อเนาะ
แม่น
โอ้ได้ได้
ฝากแหน่
ได้โอ้ได้ได้พ่อใหญ่ เดี๋ยว
พอดีล่ะ จั่งบ่ได้ย่างไป
เออ
จักหน่อยข้อยสิถือติ๊บข้าวกับผักไปให้เด้อ
เออ โอ้จิหล่อมีแต่โตใหญ่ๆเนาะพ่อใหญ่
แม่น
ป่นเนาะ
ป่นป่นแจ่ว
เออ
แจ่วจิโปม
เออเออ ถ้ากินเด้อ
เออเออเออ ให้ข้อยไปหาเจ้าบ่
เออ หาเด้อ
พอดีคิดอยากกับข้าวพอดี โอ้ มาได้จังหวะขนาดแม่ใหญ่
ใส่จิหล่อมา เดี๋ยวนึ่งข้าวสุกเสียกับข้าวเด้อบัดนี้ แจ่วจิหล่อแจ่วจิหล่อ โอ้ย ไปจัดการก่อนเด้อ หอมคัก จิหล่อ หอมแดงค่ะ ผงชูรส ค่อยๆปรุงเดี๋ยวมันจะเค็ม
แล้วล่ะบ่แม่ใหญ่
โอ้ มาแล้วบ่
มาแล้วหิวแล้วเอาผัก เอาผักมาพร้อม
โอ
ได้บ่หลายผักมันนี่
้ จะแซ่บคักเนาะพ่อใหญ่
หิวข้าวแม่ใหญ่เอ้ย
เออ ไปนั่งหา
กำลังเฮ็ดหยังน้อน่ะ
เอาน้ำซุปใส่ น้ำต้มใส่แจ่วจิหล่อนั่นล่ะ
แจ่วจิหล่อบ่แม่ใหญ่
เออ แจ่วจิหล่อ
โอ้
แซ่บแหละแซ่บ อืมใส่อีกจักหน่อย
คือหอมเป็นตาแซ่บแท้เนาะแม่ใหญ่เนาะ
แซ่บสุดยอดพ่อใหญ่ไปนั่งหาเด้อคุณคุณเด้อ นั่งหาอยู่เถียงหน่อยค่อยเลย
ถ่าทิ้งหน่อยบ่แม่ใหญ่
จ้า
เดี๋ยวขอเอาจานผักไปถ่าเด้อหรือว่าจะยกไปเทื่อเดียว
เออ เอาไปโหลดพ่อใหญ่
เด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออเออเออ
โอ้ เร็วๆนี่ได้หิวแล้ว
อืม พ่อใหญ่ตามไปเนาะ มาเร็วพ่อใหญ่ โอ้ย ข่อยสิบ่ตกพุ่นนี่ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ มาแล้วบ่แม่ใหญ่
อืมพ่อใหญ่นี่
โอ้
กับข้าวมื้อนี้พ่อใหญ่
แต่แซ่บคักแม่ใหญ่
มีส่ำนี้แหละพ่อใหญ่
โอ
เออ เห็ดปวกกันนั่นแหละ
้ แจ่วจิหล่อข้อยบ่นี่
แจ่วจิหล่อเจ้า อืม
แกงเห็ดเจ้า
แม่นบ่แม่นแกงดอกอุใส่น้ำหลายๆ
โอ้ยบ่แม่นอุแล้วนี่แกงแล้วนี่แม่ใหญ่เอ้ย
<laughs> เออพ่อใหญ่
โอ
อืม้ อ้าย กินนำแหน่เด้อมื้อนี้ ผักเจ้าเด้อเนาะนี่ อ่ะเดี๋ยวข้อยเอาใส่ถาด
มามากินนำกันแม่ใหญ่ ข้อยขอชิมก่อนเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออ
โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลีแม่ใหญ่
โอ้
ข้อยลองชิมเบิ่งก่อนเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออเป็นตาแซ่บก็กินพ่อใหญ่
ข้าวก็นึ่งมายังบ่ทันได้จกอยู่
เออ
ว่าสิมากินนำเจ้า อื้อหือ จ้ำแจ่วจิหล่อ จิโปม
เป็นแนวใด
อืม
เจ้าก็หาอยู่หากินเก่งเนาะพ่อใหญ่
แซ่บอยู่ไดแม่ใหญ่
บ่
อืม
อืม
อื้อหือ
อืมเห็ดปวก
แซ่บคักแม่ใหญ่ อืม บ่กินบ่เจ้า
กินอยู่พ่อใหญ่
มามามาแม่ใหญ่มา
โอ้ย
อืม อืม
สุดยอด
อืม เอาแม่แม่ใหญ่ เบิดเด้
กินนำแหน่เด้อซะ
อืม อืมอืม สดสด อืม อืม แซ่บ
อืม
เป็นได แซ่บเนาะแม่ใหญ่เนาะแกงเห็ดหวานหวาน
แซ่บ
อันนี้ก็แซ่บ มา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 